สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC อีกเช่นเคยเนาะ มาแบ่งปันให้คือเก่าเนาะจะเป็นฮานอยมัดรวมสีน้อย ของวันที่ 9 แต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลของวันที่ 8 วันที่ 8 น้อยเฉพาะกิจ 360 กับ 79 360 เข้าเด่น 3 เนาะ ส่วนพิเศษ 941 941 เข้าเด่น 1 วิ่งรูดมาตัวเจาะ 14นะจ๊ะ 63 เข้าเฉพาะตัวเด่น 3 เนาะ เด่น 3 ปกติ 139 เข้าเด่น 1 เด่น 3 ส่วน 39 เจาะบ่เข้านะจ๊ะ 95 หลุด VIP 661 เข้าเด่น 1 เนาะ เด่น 1 วิ่งรูด 45 เข้าตาราง ตามต่อนะจ๊ะ วันที่ 9 ให้เด่นที่ 1 2 เด่นที่ 1 กับ 2 นะจ๊ะ ตัวจอมี 1 2 1 6 1 7 1 9 เนาะ 2 5 2 6 2 7 2 9 ส่วนเลขตารางมี 7 มี 9 มี 6 มี 8 มักตัวใดชอบคู่ใดก็จดใดแคปใดเลยเนาะจ๊ะเนาะ ฮานอยมัดรวมรวยๆปังๆกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ